สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ และท่านที่ผ่านทางมา อ่าวันนี้มาดูเลี้ยงหมูป่า วันนี้ออกแล้ว นี่แล้วก็ใช้แค่สังกะสีล้อมแค่นี้เองนะครับ กันอะไรกันหมา ก็มีหลายอย่างนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมาถ่ายตั๊กแตนนะครับ แต่ว่าเจอหมูป่าถ่ายหมูป่าก่อนนะครับ <laughs> นะแล้วก็อันนี้เป็นกรงไก่ไข่นี่ครับ เปิดดูกันจ๊ะเอ๋ <laughs> นี่ครับ ก็พี่ปาเราเลี้ยงทุกอย่างจริงๆนะครับ ไข่ดีไหมพี่
ไข่ดีอยู่นะ
ไข่ดี ผมให้กินข้าวโพด
กินข้าวโพดกินหัวอาหาร
อ๋อ
แล้วก็มีพวกผักเสริมหญ้าเสริม
เออเนี่ยนี่พอเพียงจริงมีมีทุกอย่างเลยมี
อืม หั่นต้นกล้วยไงหั่น
อันต้นกล้วย
ผสมลำผสมหัวอาหาร
นะครับมีไก่บ้าน แล้วก็มีไร่นะครับ อันนี้พามาดูตั๊กแตนนะครับ ก็ทำทำเป็นโครงโค้งแบบนี้เลยนะครับนะอันนี้ปล่อยไข่กี่ขีดครับเนี่ย
อันนี้สี่ขีด
สี่ขีดดูครับยุ้ยเยี้ยเลยนะครับดูเพียบเลยอ๋อหาตะแกรงรองข้างล่าง
ใช่
แล้วก็ให้แบบกระจายอย่างนี้เลย
อืม
นี่ครับ อันนี้มาถ่ายตอนตั๊กแตนเล็กๆนะครับ เดี๋ยวตอนตั๊กแตนใหญ่ๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับอ๋อนี่มุ้งแบบทำทำซิปสองด้านเลย
ใช่
จับทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้
ใช่ จะได้ทำความสะอาดง่าย
อ๋อมุ้งนี่ยิบเองเหรอพี่
อันนี้สั่งสำเร็จ
ฮะอ๋อสั่งสำเร็จมีแบบสองซิปด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวปิดให้พี่เขาก่อนนะครับ
ปิดได้ไหม
ได้ได้นะปิดแล้วตั๊กแตนนี่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็นี่ครับใช้หลังคาคุมเอา แล้วก็มีเลี้ยงแบบกระชังนะครับ ตอกเสาขึ้นมาอ๋ออันนี้มุ้งใหญ่
ใช่
อ๋อก็นี่เพิ่งจะลอกคราบไปนะครับเนี่ย
นี่เพิ่งจะเอาเข้า
อ๋ออันนี้เพิ่งจะฟักเหมือนกันนะครับ จะมองเห็นไหมเนี่ยมันโดดหนี เดี๋ยวซูมก่อน โอ้โห ซูมมองไม่เห็นนะ
มันเป็นพื้นดำ
มันมันเล็กจัดนะครับมันยังเล็กจัด อ๋อนี่แบบอันนี้เพิ่งจะเพาะนะครับนี่ครับ เพาะแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะพาชม ถ่ายเพาะตั๊กแตนให้ชมนะครับว่าเพาะแบบไหน นะครับ อ๋อแบบนี้นี่เอง นะเป็นความรู้ก็พี่เขา นะครับ ก็รับ ผลิตขายเองนะครับแล้วก็รับซื้อด้วย ก็ นะครับ
นี่ลง
นี่พาดูโรงฟางๆนะครับดู แค่คุม คุมเป็นพลาสติกใสนะครับกันแดดไว้นะครับ แค่นั้น
อันนี้ทำเพื่อกันฝน
กันฝน <laughs> ไม่ใช่กันแดดนะกันฝนพูดผิด <laughs> กันฝน
ปกติแต่
นะ
ถ้ามันไม่ใช่หน้าฝนเอาแต่มุ้งเฉยๆก็ได้
อ๋อถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะเอาแต่มุ้งอย่างเดียว
ใช่แต่มุ้งอย่างเดียวเพราะว่ามันชอบแดด
อืม
อันนี้ทำ สำเร็จเลยคือเวลาฝนตกเราจะได้ไม่ต้องมาคุมทีหลัง เราก็ทำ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 โครงไว้เลย
เออ
กันฝน
นี่ครับโอ้โหแบบทำแบบมาตรฐานเลยนะครับ สวยงามนะสวยด้วยแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยคนขึ้นไปแบบได้สบายนะครับเพราะว่า นี่ครับ
ใช่
ใช้ไม้รองอย่างดีนะครับ ขึ้นแบบขึ้นไปเหยียบได้เวลาจับจับง่ายนะครับอย่างนี้ ก็ใช้เป็นเสาปูนสี่ต้นนะครับ แล้วก็ ทำค้างนะครับแล้วก็ ที่วางนะครับ
อันนี้ก็ทำแบบ แบบปิด
อ่า
เนี่ย
อ๋ออันนี้ปิดได้นะครับฝั่งนี้ปิดได้
ใช่ถ้าฝนมาแล้วก็เอาลง
อ๋ออันนี้แบบ
พับขึ้นพับลง
มุ้งกบมุ้งกบ นะอันนี้แบบมุ้งกบ มุ้งมุ้งที่เลี้ยงกบนะครับแล้วก็
ถ้ามันไม่มีฝนเราก็พับไปพันขึ้น
ถ้าไม่มีฝนก็เปิดขึ้นถ้ามีฝนแล้วก็ม้วนม้วนตัวนี้ลงนะครับ นะ มีรองข้างล่าง
เพราะว่ามันปูปูพื้นไงถ้าไม่รองเวลาเราเข้าไปเก็บทำความสะอาดมันจะไปโดนพวกไอ้หินพวกอะไรมันจะทำให้
อ๋อขาด
ใช่ทำให้พวกนี้มันขาดง่าย
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเราเหยียบเหยียบมันอ่ะ
อ๋อต้องปูพื้นหน่อยนะครับอ่า
ใช่
กันกันมันขาดนะครับนี่ครับเขาเรียกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม
นะที่
อันนี้จะ
แสแลนพังแสงกันแบบช่วงแดดเยอะๆนะครับ
ใช่อันนี้ลดแสงได้หน่อยนึง
ลดแสง
แค่ผ้าใบอันเดียวบางทีมันร้อนเกินเพราะว่ามันเป็นตัวอ่อน
อ๋อ
อันนี้เราก็ใช้คลุม
น่าเห็นไหม
อันนี้แค่ห้าสิบมั้งตันห้าสิบ
อืม นี่ครับก็ถ้าขายปีกนะครับโลละห้าร้อยนะถ้ารับซื้อก็โลละสองร้อยห้าสิบนะครับท่านที่อยู่ปากช่องนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ก็ขอเบอร์พี่ไว้หน่อยเผื่อใครอยากขาย
ศูนย์แปดสอง
อ่าศูนย์แปดสอง
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้านะครับตั๊กแตนมีขายนะครับ แล้วก็ไข่ตั๊กแตนมี แล้วก็มีอะไรอีกอะลอตเตอรี่
มีรางวัล
<laughs> ลอตเตอรี่ก็มี พี่ขายลอตเตอรี่ก็นะครับ
มีรางวัลด้วย
อ่า
สนใจเลขอะไร
หรือใครอยากจะซื้อตั๊กแตน หรือใครอยากจะขายตั๊กแตนนะครับนะใครอยากซื้อก็บอกได้นะครับ หรือใครอยากจะขายพี่ก็รับนะครับ ในราคาสองร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่แล้วรางวัลเราก็มี
นะครับ อ่ารางวัลก็มี นี่ไปขายรางวัลที่บ้านเลย ขออนุญาตมาถ่ายตั๊กแตน <laughs> ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ